พี่โต
มานิกเดี๋ยววันนี้เราจะทำถ่ายถ่าย <laughs> ถ่าย อี พี สี่สิบสองมึงอย่าซน
เออ
อี พี สี่สิบสองถ้าไงเดี๋ยววันนี้ก่อนเราเข้า อี พี เอาอย่างนี้ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ อี พี ที่แล้วอะที่เราทำไปเราได้แนะนำเทรนเนอร์เกี่ยวกับฟิตเนสไปแล้ว
เออ เออ
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องนิกขึ้นไป train กับฟิตเนสละกันเหมือนเป็นการ warm ก่อนเรามาเข้า อี พี ของเรา
อื
โอเคไหม
มพาคุณเหนื่อยอีกแล้ว
โอ้ยนี่ไงนิกมาเจอพี่กู๊ดพอดีเลย
อ่ากัปตันทีมกัปตั่นทีม
อาเจอพี่กู๊ดพอดีพี่กู๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ ม
อ่ะ
มามาตามนัดมาตามนัดมาตามนัดนะ
มาตามนัดเดี๋ยววันเนี้ยตู่จะฝากน้องชายเดี๋ยวตู่จะทำ อี พี สี่สิบสองกันเกี่ยวกับตัวไม้แบตของ
อ๋อได้
วี เอส แต่ว่า
โอเคครับ
ก่อนเราจะแนะนำเกี่ยวกับการตีแบตเดี๋ยวตู่พาน้องชายมา warm กับพี่ก่อน
ได้ครับผม
ถ้าไงมีคลาสอะไรดีๆแนะนำน้องถูกไหม
ได้เลยที่สัญญาไว้อ่าจาก อี พี ที่แล้ว
ใช่ใช่พี่
อ่าว่าจะมาเข้าคลาสด้วยกัน อ่า
<laughs>
วันนี้วันนี้ก็เต็มคลาสเป็น
ของ
Power Wave
อ่า
Power Wave คลาสนี้ก็อ่าเหมาะกับนักกีฬาเลยอย่าง
แล้วถ้าแล้วถ้าเป็นตู่หรือว่าเป็น
ที่ที่เราเลย ก็เล่นได้บุคคลทั่วไปก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้จะเป็นในส่วนของ
บุคคลโอเค
Power Wave ก็จะใช้อุปกรณ์ตัว Power Wave
อ๋อ
อ่า
นะคะนี้เราได้อะไรจากคลาสเนี่ย
ก็จะเป็นอ่าได้ cardio แล้วก็ได้ weight training ไปในตัวพร้อมกันเลยทำพร้อมกันเลยอ่าเพราะบางที
อืม
cardio ไปอ่าแบบปกติก็คือเราก็เล่นจักรยานลู่วิ่งไปส่วนหนึ่งแล้วก็เล่น weight ก็อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่ง part เป็นสองส่วนแต่ว่าส่วนนี้เอามารวมกันเลย two in one เลย
อ๋
อ่า
อ่าเล่นไปด้วยกันเลย
อ
อันนี้แบบเหมาะ
ได้ทั้ง cardio ได้ทั้ง weight
เหมาะสำหรับแบบแบบเหมือนผมอะพี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยมาหาพี่กู๊
อ่า
อ่า
ดแล้วพี่กู๊ดก็จะจัดการให้แบบนี้
อ
ใช่
ใช่ไหม
่า
ใช่ใช่ครับพื้นฐาน
เหมาะแบบ เหมาะมากเลย
ก็
เล่นได้ทุกเพศทุกวัย
แต่แต่ดูจากสภาพภาวะร่างกายของน้องหนูแล้วมันโอเคใช่ปะ
โอ้ดูสภาพสดชื่นดูแค่แค่ดูก็สดชื่นได้ละ
อ่ะ
สดชื่นเลย
ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เนาะในระหว่างการดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวพาไปดูนิกเขา
อ่า
warm ร่างกายกับทางครูกู๊ดก่อนละกันนะ
ได้
ถ้ายังไงอันนี้ชื่ออะไรนะคลาสอะไรนะ
ครับผม Power Wave ครับผม Power Wave อ่ะใช้อุปกรณ์ตรงนั้นเลยนี่ตัวนี้เลยนะฮะ
อ่า Power Wave โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวในระหว่างนี้
อ่าให้กล้องให้กล้อง
เราไปดู
pan มาที่อุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวกล้องเราจะ pan ไปที่อุปกรณ์
อ่า
Power Wave ของเรา นะอันนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณสามขนาด
อ๋อ
นะครับ อ่ะ
มีไซส์ไหนบ้างอ่ะ
นี่ไซส์นี้จะเป็นสี่กิโลครับผมสี
โทษที
สี่กิสี่กิโลคือ
ฟ้า ตามชื่อเลยอพอลโล
อ๋ออันนี้อันนี้คือน้อยสุด
อพอลโลอันนี้ชื่ออพอลโลสี่กิโลเบาสุดใช่แล้วก็จะเป็นต่อไปเป็นซูเปอร์ครับเจ็ดกิโลครับผม
ซูเปอร์เจ็ด
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นสปาร์ตันครับผม
แล้วอีกอันหนึ่ง สปาร์ตันคือ
อ่า
อืมเราก็จะหนักหน้าดูเลย
หนักเลยดูดูจากเนื้อเนื้อแน่นเลย
โอ้โห ฝั่งเดียวยังหนักเลย
สิบสองโลอันนี้สิบสองโลครับผม
อัน อ๋อก็คือมันจะมีทั้งหมดสามน้ำหนัก
ใช่ครับ
ก็จะมีตัวนี้
ใช่ครับ
สี่กิโล
สี่กิโลแล้วก็มาเป็นเจ็ด
แล้วก็มีตัวเจ็ดแล้วก็ตัวสิบสอง
แล้วก็เป็นสิบสองกิโลนะครับผม
โอเคถ้ายังไงแล้วเดี๋ยววันนี้นิกเอาเริ่มที่เท่าไหร่สิบสอง
เดี๋ยววันนี้
บ้าเหรอสี่ก็พอ
อ่า สี่เอาเบาๆก่อนเอาเบาๆ
โอเค
โอ้โห
ก่อน
อ่ะได้ยังไงก็เริ่มจากสี่ก่อนเนาะ
อ่าใช่เอาสี่ก่อน
ไหน เอาเลยไหมเอาเลยไหม
อ่า
เอาเลยไหม
อ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูน้องนิก
เลยนะ
warm กันดีกว่า
อ่
แล้วที่เขา
เอ
า
ทำเขาทำกันยังไงเขาเอาไว้ทำไม
อ อ่ะก็เดี๋ยวเขาสอนไง
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานทีมงานมาด้วยมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
เอาสวัสดีครับ
มาเล่นด้วยกันนะ
สวัสดีครับ
ยังจำได้ไหมครับครูอ่าครูอาร์มกับครูนุกนะครับผมครูอาร์มครูนุก นะเดี๋ยวเจอกันอีกแล้ว episode นี้นะครับผม
ปิดเลยครับกด pause เลยครับ
อ่า
ตรงกดลงมาข้างล่างอันนั้นกดตรงกลาง
เริ่มก่อนเริ่มก่อน
ได้ได้ได้ตอบ
รู้ไปอยู่
เราต้องกรุงเทพนะ
อ่าโอเค
เหมาะสำหรับเด็ก
ใช่ไม่เป็นไรผมเอง ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรผม
ไม่เป็นไรผมเอง
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา warm ก่อนประมาณสักสองนาที
โอ้โหแค่ warm
warm warm warm ท่าก่อนต้องใช้อุปกรณ์
เอา เอา warm ท่าก่อนอุปกรณ์
เดี๋ยวตามนี้เลยเดี๋ยวตามท่าเลย
ตามท่า
ตามสคริปต์เลยครับผม ตามสคริปต์เลยท่าท่าแรกเอาอ่า warm สักสี่ท่าสองนาทีนะสี่ท่าสองนาที
โอ้โหจะทำเป็นไหมเนี่ย
อ่า ไม่ยากครับไม่ยาก
อันนี้ทำตามเขาเลยป่ะครับ ทำยังไง
บิดบิดเอวบิดเอวบิดสะโพกครับผมอ่านะครับบิดเอวบิดสะโพก
เออคิวจ้ะ หลังไปแล้ว
พิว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 โอ้ยได้เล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 ย
แล้วพี่ขายบอก
อ่าเริ่มมีเขาบอกเลยครับเอวสะโพกเอวสะโพก
โอ้ย ชักจะเมื่อย
เอวสะโพกมานี่นะฮะ
เอาเสียบครับเข้าไปครับ มีครับผม jogging jogging เร่ง heart rate เรานิดหนึ่งเร่ง heart rate เรานิดหนึ่งอ่า active หน่อย active หน่อยฮะ ห้าสามสิบวิแค่นั้นเองครับผมอ่าวิ่งจ็อกกิ้งเข้าไป อ่า สิบวิครับผมบอกบอก warm แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วยังนะ อ่าผมยัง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 อ่าโอเคครับเดี๋ยวท่าที่สามนะครับผม ย่อผมแล้วก็ย่อนี่เลย อ่า
Keep your back straight and your head up.
อ่า ทำอะไร
Nice and low.
อ่า กายภาพกายภาพดีดีดีครับผมเดี๋ยวมีน้ำแดงเดี๋ยวมีน้ำแดงให้เดี๋ยวมีน้ำแดงให้เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเตรียมน้ำแดงให้ด้วยนะ
No.
อาจจะเป็นลมได้อาจจะเป็นลมได้ อ่ะเดี๋ยวท่าสุดท้ายครับผมเดี๋ยวท่าสุดท้ายแล้วนะ
Full exercise.
อ่าโอเคเป็นซิงเกิลนะครับข้างเดียว
One leg forward, one leg back.
อ่า
Let's go.
single leg single leg
Get ready, go.
อ่า ดีดีเข่าลุกเลยครับสูงสูงเลย อ่าอะไรครับ
Single leg.
ผม balance ตัวเองไว้
Let's go.
balance ตัวเองไว้ อ่าเปลี่ยนข้าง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 
Five.
โอเคอ่าดีมาก โอเคอีกทีอีกทีครับโอเคมากครับผม
Twist that core.
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวไปเราเริ่มเราเริ่มนะ อ่าท่าแรกเลยอ่ะเดี๋ยวห้ามนิกหยิบขึ้นมาเลยครับ
โอ้จัดไปครับ
deadlift
deadlift
อ่า deadlift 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 ก็จะเราจะเล่นประมาณห้าสิบวิแล้วก็พักสิบวินะครับผมก็วันนี้เอาขอเป็นแค่สามท่าพอ
ได้ครับ
สามท่าพอ นะสามท่าพอ
สบายสบายอยู่แล้ว
สบายสบาย
Get ready.
อ่าโอเค
Round one. แบบไหนอะ
เริ่มเลย
ตัวครับ อ่าหลังตรงหลังตรงแอนหลัง
อ่าแล้วขึ้น
นิดนึงอ่าสไลด์ลง
ได้สไลด์ลงครับนั่นแหละครับแล้วก็ยืดไปเลยถูกต้องหลังตรงไว้เนี่ยหลังงออยู่อ่าเราสะโพกไป
หลังมาหลัง
งอเข่านิดนึงงองอเข่านิดนึงอ่า
อ่าแล้วขึ้นมา
กด กดเขาไว้ติดหน้าขาไว้สไลด์ลงที่เข่า
อ่าครับผม ดีอ่านั่นแหละแล้วก็ยกยืดตัวขึ้น อ่า
ไปไปแล้ว ไม่งอแอนแอนหลังไว้แอนหลังไว้อ่าแล้วหน้า
ดีครับ อะไรวะหลังไว้เนี่ยหลังยังค่อมหลังยังค่อมเลยหลังยังค่อมเลยอ่าดูดูอย่างอย่างครูอาร์มครูอาร์มหลังจะตรงหลังจะตรง
แอนหลังไว้แอนหลังไว้แบบนี้อ่า
หลังหลังจะตรงเป็นไม้กระดานเลยนะฮะ หลังตรงเป็นไม้กระดาน
ไม่ทำกันแล้วลูกเลย
อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวไปท่าที่สอง squat squat
เพลงมันหายใช่ไหม
เสียงมันหายรู้ว่ามันเป็นที่แท็ก
มันเป็นที่แท็กครับแท็กแท็กนี้มันไม่ได้เพลง
เป็นที่แท็ก อ๋อ
เปิดเพลงได้ก็ได้
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแท็กให้
เอาอันนี้ถ่ายไหมไม่เดี๋ยวไปทำฟรีนะปวดหัวข้าว
กลับกลับเมื่อกี้โอเค ได้
ใช่
โอเค
อ่า
มีเสียงมีเสียง
ไม่มีเสียงแน่นอน
อ่า
ไปช็อตนะไปช็อตนะ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวท่าที่สอง
ครับผม
squat squat ย่อครับผมเตรียมตัว ยืดไป one โอเค let's go อ่าย่อเลยครับผม นั่นแหละอ่าย่อถึงเข่านี้เลยอ่าดันสะโพกก้นลงมาดันสะโพกก้นลงมา อ่ากล้ามเนื้อต้นขากดย่อลงอ่าแล้วก็ดันขึ้นใช่ถูกต้องหายใจเข้าครับแล้วออกเหยียดขึ้นไปนั่นแหละครับดีมากอ่าโอเคนั่นแหละไปเลยต่อเนื่องเลยครับอีกสามสิบวิ ผู้ชมทางบ้านให้กำลังใจอยู่ครับ อีก
จะสู่สวรรค์แล้วไป
อะไรนะไม่สู่ขิตไม่สู่ขิตครับผมไม่สู่ขิตครับนี่ครับโอ้ดีมากเลยท่าสวยแล้วท่าสวยแล้วย่อลงอีกเออนั่นแหละพี่มาย่อลงย่อลงย่อลงอ่าแล้วก็ต้นขา ต้นขาสิบวิ ดี เฮ้ยดีมาก ยิ้มให้กล้องหน่อยครับยิ้มให้กล้องหน่อยอ่า นั่นแหละโอ้โห วันนี้มาลองขอบคุณมากเลยอ่ะดันขึ้น ดีนั่นแหละ เฮ้ย สิบห้าวิครับพี่สิบห้าวิอ่ะอย่ายอมน้องๆพี่อย่ายอมน้องๆอย่ายอมน้องๆอย่ายอมน้องๆเฮ้ยนิดเดียว เดี๋ยวท่าสุดท้ายพี่หน้าท้องแกนกลางหน่อยหน้าท้องแกนกลางขอเป็นขาขอเป็นขาขอเป็นขาหน้าท้องหน่อยอ่านาทีสุดท้ายครับ นาทีเดียวนาทีเดียวโอ้ตบมือให้กำลังใจคุณนิ้งหน่อยครับผมสู้มากนะโอ้ นั่นแหละครับอ่าแกนกลางเลยนี่เก่งหน้าท้องไว้ แทงเข่าพี่แทงเข่าแทงเข่าแล้วแตะไว้ แทงเข่าแตะไว้อ่าเก่งหน้าท้องไว้อ่านั่นแหละ นี่สามสิบวิท่าสุดท้ายพี่ท่าสุดท้ายแล้วท่าสุดท้ายแล้วท่าเดียวท่าเดียวนั่นแหละสู้พี่สู้ ยังยังยังเลย อย่ายอมพี่อย่ายอมอีกสองอย่ายอมอีกสองนั่นแหละดี นั่นแหละรู้เรื่องรู้เรื่อง ยกนิ้วให้เลยยกนิ้วให้เลยพี่ อีกเดียว four three two โอเค ดีมากครับผมนะ
สู่สวรรคาลัยเรียบร้อย
อ่าโอเคนี่ประมาณ สี่นาทีสี่นาทีสี่นาทีเป็นไงครับคุณนิก
สุดยอดมากเลยครับ ขออนุญาตถอดแมสเลยน่าจะมืด
อ่าโอเค อันนี้
มันมาก
อันนี้แค่ประมาณเอ่อหนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนสี่ของคลาสครับ
อันนี้แค่หนึ่งส่วนสี่เหรอพี่
หนึ่งส่วนสี่จริงๆประมาณยี่สิบนาที
เอา
ยี่สิบนาที นะครับผมอันนี้แค่เล่นแค่บางช่วงเล่นแค่บางช่วง
อันนี้อันนี้คือจบแล้ว
อ่าจบแค่หนึ่งอ่าหนึ่งส่วนสี่ของคลาสแค่นั้นเอง
เหรอแต่น้องแต่น้องหนูยังมีฟิตอยู่ฟิต
กางเกงอะเด็ก
อ่า บอกจากเมื่อกี้ต้องถอดแมสเลยฮะ
ใช่ขออนุญาต
คืออะไร
เป็นไงครับ
ถอดแมส
หายหายใจไม่ทัน
แต่ถามแต่ถามสนุกไหมสนุกนะ
เหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ความรู้สึกคนที่เล่นเป็นคนอธิบายดีกว่าอ่า
อ่าพูดเลยบอก หลัง
เดี๋ยว
เอาฝากถือหน่อยแต่เนี่ยยกยกอย่างเงี้ยปวดหัวไหล่แบบเกร็งมาก
จาก
อ่า
แล้วอันนี้คือแบบเราไม่เคยเล่นไง
อ่า
เราไม่เคยเล่นแบบ
แล้วยังไงแล้วพอนั้นติดใจ
ใช่แต่ถามสนุกไหมสนุกนะ
เอาอีกไหม แล้วท้ายขึ้นมาอีกเอาป่ะ
เอาถ้ามีอีกก็เอาอีก
โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพอนี้เสร็จต่อเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกรอบหนึ่ง
ตอนไหนไม่ใช่ถามว่าสนุกไหมสนุกถามว่าได้ประโยชน์ไหมน่าจะมันต้องได้อยู่แล้วเนี่ยพอยกไปมันเมื่อยแขนไปหมดเลย
ฮาร์ด replay แต่แต่ก็อย่างที่บอกเนาะอย่างเวลาฟิตเนสอะไม่ว่าเราจะเล่นอุปกรณ์หรือเข้าคลาสอะไรก็แล้วแต่ได้เหงื่อ
ปวดท้อง ปวดท้อง
ใช่
ใช่นี่เล่นแค่แบบกี่นาทีเองนะเนี่ยดูเหงื่อดิ
ต่อให้ เอออ่ะอันนี้คือเขาเขาเล่นก็คือเปิดแอร์อยู่แล้วนะคะแต่ทีเนี้ย
ใช่ครับผม
<laughs> ดูสภาพหน้า
ดูรอบหน้า
ใช่แต่ถามสนุกไหมสนุกดิแล้วที่ถ้ายิ่งเล่นกันแบบหลายๆคนนะ
อ่า แล้วยังไง
โคตรมันอ่ะ
เออ
แหกปากกันเข้าไปเถอะทั้งวัน
เออ แล้วเมื่อกี้ท่าอะไรที่มันเข้าทางสุดตีเข่า
ใช่
เออถ้าตีเข่านะแรงน่าจะถนัดสุดแล้วเออ อันนั้นมันเป็นอยู่ในท่า warm up มันไม่เอาจริงไง
อ๋อเหรอ
เนี่ยอันนี้เมื่อกี้เนี่ยเอาจริง
เรายังไงต่อ
หลังกับดอก
อ่านะครับ
ทีนี้ทีนี้ก็คือถ้าเรามาตรงเนี้ยอ่าหลักๆเลยอ่ะพี่กู๊ดมันจะได้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะมีก็เป็น cardio
อืม
ระบบหัวใจไหลเวียนเลือด
สนุกสนุก
แล้วก็พร้อมกับที่เราได้กล้ามเนื้อไปเลยเมื่อกี้ที่จัดท่าไปก็คืออ่าอย่างพี่นี่ก็พี่
อ่ะครับ
นิก
ครับ
อืมพี่นิก
แบดมินตัน
ครับ
อ่าก็หัวไหล่ ได้ใช้งานแน่นอน หัวไหล่แข็งแรง มีความแข็งแรงข้อไม่หลวม
ดู
ตอนนี้คือไหลบิดไปแล้ว
ดู ดูดูเนี่ยหยิบมาบอกสี่โลถือมาเล่นๆอ่ะเออถือมาเบานะ
แต่
อ่า
แต่พอเริ่มแบบไหลอ่ะ
พอก็จริงๆไม่ขึ้น
ครับผม
มันเริ่มแบบเมื่อยอ่ะมันเริ่มล้ามันเริ่มแบบมันเริ่มเมื่อยอ่ะแต่ถามสนุกกับสนุกชอบเลย
อ่า
เหรอ
ใช่ครับ
เออ
ถ้ายังไงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าส่งนี้ขึ้นมาใหม่
อยากแบบฝากพี่ๆเขามาเล่นด้วย
อ่าใครฝากพี่ๆทุก
ได้ครับผม
ไม่แบบใครก็ได้มาเล่น
คน
มาเล่นแทน
มาเล่นเออมาเล่นแทนผม
มาเล่นแทนหน่อย
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
มาเล่นแทนผมด้วย
เอาเมื่อกี้เอาพี่บอกไหว
เออ
มาเล่นแทนผมด้วย
อ่า
ตอนแรกก็เหมือนจะดีอยู่
อ่า
เฮ้ยแต่ดีดีสนุกสนุกจริง
อ่ะ แต่ก็อย่างที่บอกอันนี้ก็คือเป็นคลาสที่เขาเรียกว่าเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่ เป็น small group
อ่า
นะครับ small group ถ้าเล่นด้วยกันอย่างที่พี่นิกบอก เล่นด้วยกันสนุกสนาน
หลายๆ
ๆใช่
คอยเชียร์กัน
คน
อ่าโห
คอยเชียร์กัน คอยเชียร์กัน คอยส่งเสียงกัน
อ่า
นะครับผมอ่า
แหกปากเล่นกันโคตรมันไหนเงี้ย
อ่าเพราะอันนี้
ต้องเอาเอามา
ได้ความแข็งแรงความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็แกนกลางช่วงขาเมื่อกี้ที่จัดท่าให้ไป
นะครับ
ช่วงบน
ดีเลย
แกนกลางแล้วก็ช่วงล่าง
อ่า
ที่เราต้องใช้งานกับประเภทกีฬาอยู่แล้วนะครับผม
อ่าครับ
แล้วอย่างอย่างอันนี้ถ้าเรามาส่วนใหญ่ อย่างเงี้ยใครใครเป็นคน train
ก็จะวนเวียนตามตารางคลาสอยู่แล้วก็แต่ละครูแต่ละท่านนะครับ
อ๋อ ก็จะได้เจออย่างถ้าใครอยากเจอครูทุกท่านพร้อมหน้าพร้อมตาก็มาเล่นบ่อยๆ
ได้ใช่ครับผม
ใช่ป่ะก็จะได้เจอครบเลย
ใช่ครับก็เจอครูทุกท่านได้เลยนะครับผม
อ่า ก็ยังไงก็ฝากสำหรับตัวตัวอ่า power wave ของฟิตเนสตัวนี้ด้วยเนาะว่าอย่างใครก็ได้เล่นเนาะผู้หญิงผู้ชายได้หมด
Power Wave ครับผม มีเวลาน้อย ใช่คนอยากมีเวลาน้อยแค่ ยี่สิบ นาทีเอง แล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้แล้ว
อ่า อ่าก็ดูจากสภาพหน้าน้อง
นะครับผม
ใช่
หนูเนาะ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ก็คือ
แต่จริงๆแบบมืออาชีพเขาทำกันเลยนะแบบเนี้ย
คือมันได้ออกกำลังกายจริงอะไรอย่างเงี้ยได้เหงื่อจริง <laughs>
อ่า ใช่ครับผม
ใช่
ใช่ป่ะนะก็อย่างอันเนี้ยมันก็คือเหมือนเบาๆเบาๆก่อน
เบาๆแค่ให้เห็นภาพ
นะ แต่แต่ทีเนี้ยด้วยด้วยความที่ ฟิตเนสเราอ่ะมันยังมีอีกหลายคลาสเนาะพี่กูดเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไต่เอาจากเบาๆค่อยๆขึ้นไปก่อนละกันเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวก็แนะนำหลายๆคลาส
อีพีหน้าจะ อีพีหน้าจะเป็นพี่ตู่ลงไปเล่นเอง
อ่าเดี๋ยวคราวหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนตัว
เออ
ถ้าเปลี่ยนตัวที่หน้าเปลี่ยนตัว
ให้พี่ตู่พี่ตู่ไปเล่นบ้าง ให้พี่ตู่ไปเล่นบ้าง
อ่าไม่ปกติตุ่นไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้กำลังไม่ต้องไปสอน
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไง
อ่
ไม่เป็นไร
แต่ส่วนใหญ่ต้องเอาน้องหนุ่มมา
า
ไม่กำกำลังผมใช้ทุกวันอยู่แล้วพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นง่อย
ฟิตไง firm firm ไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าเมื่อเช้าเราคุยกัน
โหแย่งแย่งกันใหญ่เลยนะแย่งกันใหญ่เลย
อ่า
ไม่เมื่อเช้าเราคุยกันว่าไงนิกบอกว่านิกอยากมีกล้ามนิกอยากมีกล้ามอก
แบบแย่งกันอยากเล่นเลย อ๋อ
เอ อนะแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาตามดู
อ่ะ
อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำฟิตเนส
ได้ครับยังมีอีกเยอะเลยยังมีอีกเยอะเลยฟิตเนสยังมีอีกเยอะเลยครับที่อยากจะแนะนำนำเสนอ
คลาสต่อไปเรื่อยๆใช่ป่ะ อ่าแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวมีพร้อมเทรนเนอร์ท่านอื่นอีก
ใช่ครับผมก็จะมี
นะเราเราไม่ได้มีแค่สามท่าน
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีท่านอื่นๆอีก
นะคะถ้า ถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณพี่กู๊ดแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับสนุกมาก
คุณตุ๊กแล้วก็คุณอามาก
โอเคขอบคุณมากน้องตู่บ๊ายบาย
จ้าแล้วเดี๋ยวเราแล้วเดี๋ยวเรานิกมันนี้ก่อนมานี่
อย่า อย่ามาโดนตัวกู
เราเรา
หาเรื่องอะไรให้กูเดียวเลย
เออ แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอ่าสำหรับเข้า อี พี ของเราแล้วว่าจะเป็นอะไรนะไม้ของอะไร
อ่ะ วี เอส
อ่าหรือว่าเป็นของแวนสันนั่นเองนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเราตามลงไปดูกันดีกว่า
อ่าโอเคอย่าง production
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าถ้าไงตู่และนิกเช่นเดิมนะก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราจะเข้า อี พี ที่สี่สิบสองกันแล้วนะคะเป็นไม้ตัวนี้เลยนะเป็นไม้ของอ่าวี
วี เอสกิโมโน
เอสแวนสันนะคะตัวนี้
ลายกิโมโนใช่ป่าวะ
เออก็ดูจากลายไม้แล้วก็ลายกระเป๋าถุงถุงผ้านะคะตัว cover ของไม้ก็คือ อันเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะคะลายเดียวกันถ้ายังไงก่อนอื่นคือเมื่อกี้เรามีการถ่ายวอร์มท่าวอร์มของนิกที่เขาแนะนำคลาสไปแล้วใช่ปะ เป็นไงบ้าง
ก็ โอ้โหสุดยอดมากแบบที่พูดขึ้นไปเมื่อกี้นะครับลองย้อนไปฟังเอาละกันนะครับพูดไม่ออกแล้วครับเหนื่อย
ก็คือตอนนี้นิกก็จะพร้อมสู่ของการเข้าขบวนการตีแบด
ใช่
อ่า
เมื่อกี้หลังจากขึ้นไป warm up มาเรียบร้อยแล้ว
อ่าแต่เขาก็แนะนำนะว่าโค้ชแบดเราต้องใช้ไหล่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เน้นให้นิดนึง
ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือเหงื่อแห้งแล้วเราก็จะมาเข้าสู่ไม้ตัวนี้นะคะบอกไปซีนิกสเปค
นะขอดูหน่อยของตัวเองก็มีนี่หว่าอยู่ในนี้
อืม
ตัวนี้นะครับ น้ำหนักนะครับ ห้า ยู นะครับ จี หก นะครับมีน้ำหนักที่หัวนิดนึงนะครับก้าน จะเป็นก้านกลางนะครับดีด แรงดีดได้ดีนะครับเนี่ยครับมันจะเขียนบอกไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อ่า
ว่าก้านกลางพิกัดขึ้นสายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเขาจะมีรายละเอียดนี่เลยอ่าเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดไว้ให้นะคะก็คือตรงนี้เลย
ใช่ อ่ะไหนๆเดินไปถึงนู่นละ
อ่า
โชว์โชว์ลายกิโมโนหน่อยปะ
อ่าก็จะเป็นลวดลายนะคะตัวนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าในส่วนของที่เขามีตรงนี้คือเลขเจ็ดอ่ะ
โชว์
จะเกี่ยวอะไรกับตัวไม้หรือเปล่าถ้ายังไงก็ ลองดูกันนะคะเสิร์ชดูกันได้นะรุ่นนี้นะคะเพราะว่าอย่างของแวนสันตัวนี้มันจะเป็นไม้ที่เขาเพิ่งอ่าจะส่งเข้ามานะคะเราก็เลยเอามาทำตัว
อ่า
อี พี เพราะเห็นว่าด้วยลายไม้
สวยนะ
สวยแล้วก็ไม่ค่อยมีไม้แบตที่จะเป็นลายขนาดนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีโทนสีแล้วแต่เนาะก็ ตัวนี้ถามว่ามันกี่ยูนะ ห้ายู
ห้า ยู จี หก นะครับ
อ่า
จี หก นี่หมายถึงด้ามนะครับ ด้ามมันจะเล็กนิดนึงนะครับ
อ่ะ
แต่ไม่ได้ถือว่าเล็กจัดนะครับ
ใช่ น้ำหนักนะคะ หรือว่าตัวตัวนี้เขาจะเป็นตาไก่ใสด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นตาไก่ใส
เออ
ถามว่าด้วยรูปทรง คือดูแพง
ใช่
ดูแพงมาก
ลายลายดูมันสกัดลายมาหมดเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า คือเขาทำไม้ตัวนี้ออกมาดูแพงมาก แต่เอาจริงๆราคาพันต้นๆเองนะคะ ถ้าไงตัวนี้ก็ลองติดตามดูใน อี พี ที่ สี่สิบสอง หรือว่าลูกค้าสนใจหรืออยากรู้ข้อมูลที่ลึกหรือว่ามากกว่านี้ก็ลองกดเข้าไปดูได้
นะครับ
นะคะ
ช่องทางการติดต่อก่อนครับ Facebook นะครับ Line แอดนะครับ เอ่อ TikTok ก็มี Instagram ก็มีนะครับ Line ธรรมดาตรงนี้เลย แล้วก็เบอร์ ศูนย์สอง แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ ขึ้นให้หมดทุกช่องทางนะครับ
อ่า
แล้วต้องขึ้นให้หมดนะครับ
และ
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อลูกค้าติดต่อทางไหนไม่ได้สักทาง
อ่า
มันจะต้องให้ได้สักทางนะครับ
ใช่ แล้วก็ถ้าใครสนใจเห็นนิกแบบไปวอร์มแล้วแบบโอ๊ยน่าสนุกชอบอยากมาลองบ้าง
ชอบ
ทำยังไงนิกติดต่อช่องทางไหน
ก็ Facebook เหมือนกันครับ Line แอดนะครับ เป็นของเบอร์ฟิตเนสนะครับ เป็นของฟิตเนสหมดเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็
ใช่
เบอร์ ศูนย์สอง แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ
อ่า
ช่องทางการติดต่อจะเอาให้ชวนครับ โทรเลยดีกว่าครับ
ใช่ หรือว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ ทั้งเพจ Facebook หรือว่าทั้งเบอร์โทรนะคะ ของทางฟิตเนสอยู่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็แบตครึ่งหนึ่งนะคะ
อ่าคอร์ดแบตครึ่งหนึ่งอ่า
สนใจจะเป็นคอร์ดแบตหรือว่าฟิตเนสก็ติดต่อทุกช่องทางได้ตามที่ขึ้นนี้เลย
อ่าครับ
นะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราฝากต่อไปนะ
เดี๋ยวพี่ตู่ถือหน่อยผมจะสะพายอันนี้ให้ดู
คือนิกอะ นิกเขาเริ่มเหมือนติดใจของการเข้าคลาสของฟิตเนสแล้ว
ใช่
ถ้ายังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราทุกๆ อี พี สัญญาว่าเราจะไปตามถ่าย <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ตามถ่ายทำนะคะ ในเรื่องของตัวคลาสต่างๆของฟิตเนสด้วย เดี๋ยวเราจะไล่ไล่ให้
เขามีอะไรอ่ะเขามีอะไร เดี๋ยวเราจะไปแจมเขาตลอดไป
ใช่เราจะให้ดูเลยว่ามันมีเยอะมากนะคะ ก็อาทิตย์ละคลาสละกันเนาะ
เออ
เพราะว่านี้ร่างกายพร้อมแค่คลาสเดียวต่อครั้ง <laughs> ถ้าอย่างไรวันนี้ตุลานิกฝาก
ใช่ครับ
อี พี สี่สิบสอง สำหรับไม้ตัวนี้นะคะ เป็นอ่าของแวนสันนะคะ ตัวนี้ไว้ด้วยละกัน
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนไปเหมือนไม้ก้านมันอะคืนตัวเร็วมากเลยนะ
อ๋อ การดีด
เออ มันมันคืนตัวเร็วมากเลยนะ
สปริงดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่า